วันนี้ป่าทางเงียบ
อือหือ จุ่มกอใหญ่จ้า
เป็นเห็ดก่อใหญ่
กอใหญ่จ้าจุ่มเพิ่นจ้าจุ่มเพิ่นอือดอกนี่คืองามแท้ อืมตัวนี้กอ
เห็ดเผิงยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้ามไอ้วิน
เห็นเห็ดบ่น้องหนึ่งนั่น
อ้าวไอ้วินเลย
เห็ดยังนั่น
เห็ดละโงกวันที่สิบเก้าสิบเก้า
เหลือง วันนี้ให้เบิ่งวันที่เลยนะครับ น้องหนึ่งยันพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อนะครับแต่ผมยังบ่เชื่อได้กันบ่มาเห็นเองครับ
อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งนะครับในตอนสายๆนะครับเกือบสองโมงแล้ววันนี้วันที่เท่าไรน้องหนึ่งวันนี้
จ้า วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารเนาะจ้าตรงกับวันที่สิบเก้าจ้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้เฮาเข้าป่าสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมหลังจากว่าเราขึ้นเขาไปเก็บเห็ดบดกับผักเหมือดนั่นหนึ่งเนาะ
จ้า
มาลุ้นกันเบิ่งครับอยู่ใน ป่าสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นี่สิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามากาอยู่ใต้สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้แล้วนะครับ เห็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดน้ำเขียวจ้า
เห็ดน้ำหมอกของแท้ครับบัน เขียวลังเขียวแต่เก่า เพิ่งข้าวน้อยก็จะมีได้นี่เนาะ
จ้า เห็ดก่อใหญ่จ้าจูมเพิ่น เห็ดผึ้งขาลายจ้ายังงามๆอยู่จ้าหั่นน่ะ
อืม นี่แหละครับเห็ดเผิงที่ออกดนเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ขึ้นเขาไปหาปลาหาเห็ดบดช่องมือเนาะน้องหนึ่ง
จ้าลงพักผ่อนก็หน่อยวินเนาะน้ำบานเนาะเห็ดผึ้งขาลายเด้จ้ะพี่น้องมึงแน่ละดอกเพิ่น ตัวนี้ผึ้งเหลี่ยมจ้ะ อืมเห็ดกอใหญ่จ้า
นี่อีกบ่น้องหนึ่ง
นี่จูมจ้ะงามๆเลย จูมเพิ่นจ้ะจูมเพิ่น อืมดอกนี่คืองามแท้ โอ้น่ะ กอใหญ่จ้า อืมผึ่งขาลายจ้า
เกิดนำกันเลยครับกับเห็ดก่อเป็นประจำ
ไอวินนี่สิพาพี่น้องไปใช้เนาะไอวินเนาะ เห็ดก็เริ่มเบิดละ
ตามกันเบิ่งครับ
ผึ้งขาลายจ้า พี่ ผึ้งขาลายจ้า ขาการ์ตูนตัวนี้ บ่เห็นจ้าบักงามหนึ่ง
หนึ่งจัดการ
<laughs> อืมตัวนี้ โหน ตัวนี้ก็ใหญ่จ้า อุ้ยขางามเลยจ้ะ ไปแกง
ได้อยู่ได้บ่น้องหนึ่ง
ได้อยู่จ้าแกงดีอยู่ ไปแกงหวานหวาน
ผีครับ
โอ้ยมีแต่งามเลยจ้า
ว่างกระตาไว้พุ่น
พี่ไอวิน
อีกดอกหนึ่ง
พูนจูมงามอยู่พุ่นอีก กอใหญ่จ้ากอใหญ่ อือหือ เจอละดอก
เก็บใบใหม่ออกเพื่อความสวยงามนะน้องนี่
แมนจ้ะ
วันนี้ป่าทางเงียบๆเนาะน้องหนึ่ง
เงียบจิ๊บเลย
ต้องใจขึ้นผู้หาเห็ดบดเนาะ
แมนจ้ะ
อีกดอกหนึ่ง
แมนจ้ะ
ตูมหน่อยเป็นบ่
จ้ะ แดงหนาหนาฉ่ำเนาะจ้ะ
ดอกกินแข็งแกงหวานๆคือกันครับ
จ้ะ นี่จูมเพิ่นจ้ะ
แม่นอยู่บ่น้องหนึ่ง
แม่น <laughs> ตัวนี้ก็จูมเพิ่นจ้า อีกจ้า
แข็งดีบ่น้องหนึ่ง
แข็งดีอยู่เด้ไอ้บินพุ่น
ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ อันนี้ก็
เห็ดแดงหนาหนาส่ำจ้ะพุ่นน่ะ
ก็แม่นนะน้องหนึ่ง
โอ้ย แข็งงามๆเลยเด้วินปุ่นขา
อากาศเริ่มเย็นก็เฮ็ดชนิดนี้แล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า โอ้ยสิวิน
ทางพุ่นเฮ็ดบ่น้องหนึ่ง
เห็นอยู่จ้า
ตัวนี้เห็ดแดงหนา หนาซ้ำเนาะ
จ้า
ตัวนี้ชมพูหนาบ่น้องหนึ่ง ครับงามนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า พุ่นน่ะ
อืม
อืม
ส่วนสามมันน้องหนึ่ง
จ้า
ใส่ตาแล้วเป็นยังไงหนึ่งหนึ่ง
สวยงามจ้า จูมจ้าตัวนี้
นี่แหละนะครับสภาพ ของเห็ดกอใหญ่เห็ดแดงหนาเกิดนะครับ ในวันอังคารที่สิบเก้าธันวาคมนี้นะครับทั้งผู้นี้บนหนึ่งหนึ่ง
พอได้เล่มไปเรื่อยๆอยู่ได้นี่หน่อยวินเนาะ
ยามเห็ดเหลืองอึดแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า วันนี้พึ่งหอมจ้ะ
เนื้อเพิงน้ำอ้อยเนาะ
แมนจ้ะ
นี่ครับสปอร์เป็นโลน
เลี้ยงน้าจ้ะเลี้ยงน้านาซ้ำ อืม ตัวนี้ เป็นหมูเป็นผวกเลยจ้า
ขอดีเป็นเห็ดชนิดนี้ที่แข็งกว่าเห็ดน้ำหมากแดงน้ำหมากนั่นหนึ่ง
แมนจ้ะ
เกิดแบบว่าได้เปิดออกนั่นหนึ่ง
จ้ะ
ดันกิ่งใหม่ขึ้นมาเลยครับ
พี่วินดอกหนึ่ง
เนี่ยมาไกลเห็นแต่ขาครับที่แรก อีกสองครับ
อืมบัดนี้เพชรผึ่งขาลายจ้า
จูมเป็นนั่นหนึ่ง
จ้า อืมสวยงามเลยจ้ะ อืมตัวนี้โกนเลยจ้ะ สองดอกใบวินอยู่นี่
จะเห็นดอกหนึ่ง
นี่เด้
ใช่แล้วหนึ่ง
นี่ข้างๆกัน
เอ้า ตัวนี้ก็ดีดีแห้งครับ จะพ้นสายตาหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งหนึ่งดอกแตกเคิร์ฟเลย ทางนี้เด้หนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดแดงหนาไอ้วิน
หนาซ้ำเนาะ
จ้า ตัวนี้เพิ่งขาลายจ้ะ
เป็นจะหอดปีใหม่ว่าน้องหนึ่งเฮ็ดปีนี้
คันเลี่ยมๆน้องหนึ่งบ่หอดอยู่ดอก
ปีนี้เฮ็ดหลากหลาก็ปีกายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้แดงหนาจ้ะ แดงหนาหนาฉ่ำจ้า
งาม
ก่อใหญ่สองดอกเลย
ทางนี้ กอแดงมันหนึ่ง
นี่จ้ะแนวงามเลย
กอแดงใหญ่ ส่วนอีกดอกหนึ่งครับ แต่ยับขึ้นมาโน่นก็จะเป็นสีเนี่ยนี่แหละครับกอแดงใหญ่ก็ได้
อืม จ้ะ
นะครับล้างแตกล้างแตนแต่ว่ารสชาตินั้น หวานขนาดนี้ครับช่วงนี้ดินแห้งๆนี่เนาะ
น้ำแดงองต้องหน่อยวินเนาะ
ตาที่สองเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ อีกจ้ากอใหญ่
ตูมงามก็มีเนาะ
จ้า
เห็นเห็ดบ่น้องหนึ่งนั่น
อ้าวไอ้วินเลย
เห็ดหยังนั่น
เห็ดละโงกวันที่สิบเก้า
ใช่แม่นอยู่
นี่วันที่สิบเกา
ละโงกเหลือง วันนี้ให้เบิ่งวัน้ที่เลยนะครับนี่
เป็นเห็ดละโงกเหลืองสองจุ่ม
น้องหนึ่งยันพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อนะครับแต่ผมยังบ่เชื่อได้กันบ่มาเห็นเองครับ
อ้าว โอ้ย
จนสิบเก้าธันวาแล้วครับ
คันบ่เข้าป่ากับบ่ฮู้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น นี่ครับละโงกเหลือง จากโพ้นข้างทางบ้านนี้
เอาเฮ็ดพอไอ้วินบาดนี้
เห็ดละโงกแล้วก็มาเห็ดก่อใหญ่เนาะ
จ้ะ ทูมงามๆอีกแล้วจ้ะ
ทางนี้เลยบ้าน
เห็ดผึ้งหอมจ้า ตัวนี้เห็ดแดงหนาช้ำจ้ะ
ใบไม้ทับถมเบิดแล้วครับ
<laughs> ตัวนี้เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ตัวนี้ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ในบ้าน
ผึ้งขาลายจ้ะโอ้ยนี่เด้วินมึงนี่ เตรียมเหี่ยวละ นี่นะ
อีกสองมันหนึ่ง
นี่จ้ะ ขาลาย ขาลายอีกจ้ะ นี่ผึ้งขมิ้นจ้ะ อืมยังงามๆอยู่ว่ะ อีกจ้ะ
ขาละอยู่นี่
นี่จ้ะ นกเอียงเนาะ อันนี้ผึ้งหอมจ้ะ
ครับผึ้งหอมเรือผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
แมนจ้ะ
อีกตรงนี้
จ้า
งามงามนี่เนาะ
จ้า พี่อีกไอ้วิน
ตูมเพิ่นครับ
ผึ่งขาลายจ้า
เป็นผึ้งหอมครับ
อีกจ้ะ ผึ่งหอมจ้า
แค่นี้แดงน้ำตรงนี้
จ้า เอา
เห็ดเผืองยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้ามไอ้วิน บู๊พุ่นน่ะ ตันจือลือ
อ่านะครับบันได้ขึ้นมาข้ามเต็นท์แล้วสิพามาเบิ่ง เห็ดบดคอนนี่เนาะครับ มา ห้อยเพิ่นตัดไว้บ่น้องหนึ่งนั่น
จ้า
มาเบิ่ง
แต่ว่าแห้งเนาะแต่ว่าน้องนึงเห็นอยู่นี่ไอ้วิน
แห้งๆครับ
สี่ดอก
อยู่ปลายบ่
ตอนนี้เพิ่นปลายเพิ่น อืมอ้วนอยู่ได้เหรอ
เป็นแห้งๆเลยเนาะ
เมียนเป็นแห้งๆเลย
หาเบิ่งขามีงานำหมองสุ่มๆเนาะ
จ้า
กันกับเห็ดเผิงหอมเฮานี่แหละ อ่ะลบเข้ามาในดงนะครับออกพระลานนี่เห็ดหยังน้องหนึงอยู่ข้างทาง
เห็ดกอใหญ่ไอ้วิน
ก็ใหญ่บ่
จ้า
อืม
อืม พุ่นน่ะบู๊ย บ่ธรรมดาเห็ดกอห่มนี่ งามแฮง นี่
ก็แดงแล้วก็
แดงหนาแดงหนาฉ่ำจ้ะ อืม
ตัวนี้นี่
เห็ดผึ้งขมิ้นวินอุ้ย งามคักจ้ะ
ตัวนี้เห็ดก็ใหญ่อยู่ตรงนี้
เห็นจ้ะ
นี่อีกหนึ่ง
ก่อใหญ่จ้ะ
อีกจุ่มหนึ่ง
นี่จ้ะ
นี่แหละนะครับเก็บเห็ดกออยู่นี่นะครับ สามดอกสี่ดอกสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่ายสองแล้วนะครับมื้อนี้ก็ขี่รถวนหาน้ำหอมเหมือนกันนะครับ แล้วแต่มองได้สิไปพอหลายพอหน่อยขึ้นในคลิปแล้วนะครับ พอเฮ็ดละโงกนะครับมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดบดนั่น ถึงเขาใกล้ๆก็สิออกอยู่นะครับเนาะ แม่นบ่น้องหนึ่ง
ออกก็สิบ่หลายหน่อยวินเนาะออกก็ต้นแค่แต่นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้ออกเต็มค้อนคืองวดบางหันเนาะจ้ะ
แม่นครับก็เลยบ่ได้พากันไปนำเบิ่งเนาะ
จ้า
มาหาเบิ่งเห็ดกอเห็ดเผิงนี่แหละครับเห็ดแดงหนานะครับเนาะ
จ้า
ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับมื้อนี้
มาจ้า นี่ละจ้าพี่น้องผลงานของเขาตัวนี้จะเป็นเห็ดแดงหนาแดงหนาซ้ำเห็ดกอใหญ่แล้วก็มีเห็ดละโงกเนาะจ้าเนาะแล้วพอน้องนึงเอาออกแล้วเนาะไอ้วินเนาะเห็ดเผิงเนาะ
นี่นะครับ แมน
เห็ดเผิงเฮามาอยู่ตานี่จ้า
แยกออกนะครับคัดแยกออกนะครับ
เห็ดเผิงกับเห็ดบดเนาะจ้าตานี่
เพิงก็เป็นเพิงหอมเพิงเพิงรวมๆนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าส่วนมากจะเป็นเผิงหอมกับเผิงขาลายเนาะ
หลายชนิดอยู่ครับเห็ดเพิงก็ได้แต่ว่าเห็ดกอก็ยังดอกงามอยู่เลยครับพี่
จ้า
นี่ดอกงามๆดอก อันแตกแล้วก็มีครับ
อันนั้นจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ามื้อนี้เข้าป่าล่างจ้าเข้าป่าน้องจองออกน้องแปลกขึ้นค่ำเต็นแล้วก็โง่มาโน่นท้องเนาะจ้าพี่น้องก็ถือว่ายังคงความหมานอยู่นะจ้าได้สองกระตาอยู่จ้าส่วนมากก็จะเป็นเห็ดแดงนะเห็ดกอเห็ดผึ่งขาลายแล้วก็เห็ดผึ่งหอมนะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าเพราะว่าเป็นยามเฮ็ดอึดแล้วเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพี่มีไอพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับวันอังคารที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมมีความหมาน ก็ยังมาตรฐานเก่าอยู่นะครับผม ในช่วงที่เห็ดสิเบิดแล้วนะครับผมคิดว่านะครับ มีก็สิห่มละบ่หลายหมู่บ่ใหญ่คือเก่านะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการกดติดตามครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจ ขออภัยไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันมื้อใหม่ครับ